DeusXSentariaCompany.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแนะนำอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็รวมถึงสอนด้วยนะครับผม ผมขอตอบคำถามแรกก่อนนะครับผม โดยช่วงแรกนะครับผมมีคนถามว่าพี่ตัวละครที่ปลดล็อกเนี่ย อย่างเช่นพวกไอซี่หรือตัวละครที่ปลดล็อกต่าง ๆ นานาเนี่ย เราจะปลดล็อกได้จากไหนครับผม ก็อย่างแรกเลยนะครับผม ถ้าเราจะปลดล็อกตัวละครเนี่ย มันอยู่ที่การทำ quest ตรงหน้าตรงนี้ครับที่อยู่ตรงนี้ หรือเราจะไปตรงนี้ครับผม ก็คือขึ้นลิฟต์ไปด้านบนนะครับ ไปด้านบนสุดเลยนะครับ เราต้องไปหาคนที่อยู่นะครับผมเป็นหุ่นยนต์ยักษ์นะครับ เหมือน ซี อี โอ นะครับผม ก็ขึ้นไปหาข้างบนนะครับผม บนสุดเลยนะครับ ทีเนี้ยเราโดดไปหาเขาตรงแถวริมอ่าขวาสุดนะครับผม ริมขวาสุดนะครับ โดดไปหาเขาเลย เขาจะอยู่ขวาสุดครับ บริเวณแถวนี้นะครับ อ่า นะครับ ทีเนี้ยเราจะได้เป็นเหมือนกับชิ้นส่วนมาปลดล็อกตัวละครนะครับผม แล้วแต่ว่า อ่าเขาจะให้ทำ quest อะไรนะผมเราก็ต้องดูตาม quest หรือว่าเล่นไปเรื่อยก็ได้ครับผมเดี๋ยว quest มันก็ปลดล็อกของมันเองนะครับผมเล่นตรงส่งก็ได้นะครับ ก็ตอนนี้คือผมเล่นจบ game ไปแล้วครับผมผมก็ไม่รู้เรื่องมันเป็นไงนะ แต่ว่าผมก็เล่นจนจบมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวละครทุกตัวแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่แต่งอวตารตัวละครไอ้นี่ตัวหุ่นยนต์เราครับผมตัวที่เราลอยไปลอยมาตัวเนี้ยนะครับผม โอเค ทีนี้ก็ นะครับ เดี๋ยวต่อไปต่อไปเนาะ มันก็จะมีวิธีปลดล็อกอีกหนึ่งแบบครับผม วิธีปลดล็อกอีกหนึ่งแบบเนี่ยคือเรามาหาหุ่นยนต์ที่ทำความสะอาดอยู่ตรงนี้ครับผม ก็หุ่นยนต์ทำความสะอาดตัวนี้นะผมจะมีของขายอยู่นะครับผมก็จะมีพวกอ่าหินชิ้นส่วนนะครับผมไอ้ prototype เนี่ยนะครับผม prototype เนี่ยก็คือขายอยู่ประมาณ ห้าพันนะครับผมซึ่ง prototype ตัวเนี้ยเอาไว้ใช้ปลดล็อกตัวละครได้ครับผม แต่มันจะมีตัวละคร collab ที่เข้ามาใน game อยู่ตอนนี้ สอง ตัวครับผมคือ The Prisoner กับตัวละครอย่างไอซี่ใช่ไหมนะครับถ้าไม่รวมนะตัวละครที่ซื้อจาก ดี แอล ซี นะก็คือตัวไอซี่เนี่ยครับถามว่าได้ยังไงนะครับผมมาหาตัวหุ่นยนต์ตัวนี้ครับผมที่อยู่ข้างข้างขวาตรงนี้นะครับทีนี้มันจะมีคำว่า Start Recovery ครับผมให้เราเล่นตัวเนี้ยให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมนะให้เราเล่นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เสร็จปุ๊บพอเราเล่นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเมื่อ Data Recovery มันครบถ้วนนะผมก็จะได้ตัวละครมาใช้งานแล้วผมสามารถเอา prototype มันปลดล็อกใช้งานได้เลยนะครับ ก็ต่อมาครับผม The Prisoner The Prisoner อยู่ที่นี่ครับผม The Prisoner จะอยู่ด้านล่างนะครับผม quest มันอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ตรงนี้อันล่างสุด นะครับผม ก็เราต้องเข้าไปเล่นนะครับผมในเรื่องของ game collab ของมันนะครับผมถึงจะได้ตัวละคร The Prisoner มาใช้นะครับ แล้วก็ลองเรื่องต่อมานะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ My Crystal นะครับผมอ่าผมอาจจะไม่นั่งอธิบายทุกๆอัน แต่ผมจะบอกวิธีการจัดแล้วก็วิธีอ่าที่จะใช้งานมันให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับผมเพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยจะถามผมมาเยอะมากครับผมว่าคริสตัลตัวไหนเนี่ยเหมาะใช้งานที่สุดนะครับผมผมจะใช้เป็นแผงที่สี่นะครับก็คือแผงตัวนี้ อ่าคริสตัลที่เหมาะสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมก็คือหลังที่เราเคลียร์ห้องได้นะครับผมเราจะได้เลือดคืนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมขอให้เคลียร์ห้องได้ผมเราก็เล่นเลือดคืนแน่นอน หรือจะเป็นอีกหนึ่งอันนะครับผมเมื่อเราเข้าร้านค้านะผมก็จะรีเคเอ่อรีเลือด recovery ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมทุกครั้งที่เราเข้าร้านค้านะแล้วก็ตัวนี้อันนี้มีความสำคัญนะถ้าคนที่กลัวตายจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้เป็น Max เอช พี บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็อัพให้เต็มไปเลยเพราะว่าถ้าอัพเต็มเนี่ยคือมันจะบวกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และตัวนี้ก็คือเป็นตัวประเด็นสำคัญนะผมอ่าเมื่อเราเก็บ stack Q หรือ Q stack เนี่ยได้ประมาณ สามสิบ นะผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมจะอ่า drop เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็มันจะขึ้นอยู่กับว่าเราตีมอนได้กี่ตัวด้วยถ้าเราตีมอนได้เยอะเนี่ยแล้ว stat สามสิบไอ้ stat Q ของเราเนี่ยไม่ลดลงเลยแล้วเราไม่โดนโดน damage เลยถ้าเกิดเราโดน damage เนี่ย stat Q จะหายเกลี้ยงหมดทั้งหมดครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อควรระวังเพราะว่าการใช้ตัว rune ตัวเนี้ยมันก็ต้องดูที่ฝีมือของคนดูด้วยก็เล่นไปเรื่อยครับผมเดี๋ยวมันก็เล่นได้เองเราจะรักษา stat เป็นครับผมตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับผมอันนี้คือจะเป็นเพิ่ม attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอัพเต็มนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเพิ่ม damage skill นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันนะครับหรือคุณจะใช้อ่า ไม่มีนะเออน่าจะใช้นี้แล้วก็ตัวนี้ครับผมเป็น max เอ็ม พี นะครับผม max เอ็ม พี บวกห้าสิบก็คือ mana เริ่มต้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมปกติตัวละครจะเริ่มแค่ร้อยหนึ่งตัวนี้คือบวกมาอีกห้าสิบก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมมันมีโอกาสเป็นบางครั้งนะครับผมโอกาสนะย้ำว่าเป็นโอกาสนะครับผม มันหนึ่งในร้านค้าเนี่ยมันจะลดราคา item บางอย่างนะผมหนึ่งอย่างมันจะลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือทำให้ราคา item นั้นที่เราซื้อลดเหลือห้าบาทหรือสิบบาทเองนะครับผมซึ่งความคุ้มของมันคือประหยัดตังค์เราไปได้เยอะถ้ามันไปลดอะไรพวกที่ไปเกี่ยวกับ debuff หรือเกี่ยวกับพวกไอ tactic ที่เราต้องใช้ในงานในในห้องถัดไปลดราคาในการซื้อได้ถือว่าใช้งานและคุ้มแล้วก็มันจะมีคริสตัลอีกประมาณหนึ่งอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าแปดโอเคมีประมาณแปดอันนะครับอ่ามีประมาณเอ้ยมีประมาณเจ็ดอันดินะครับมีประมาณเจ็ดอันอ่าเราเป็นคนที่เล่น tactic อะไรเนี่ยบ่อยที่สุดนะครับผมปกติจะมีบางคนนะผมถามว่า tactic แต่ละอันมันทำอะไรบ้างนะครับผมผมเป็นคนที่ชอบเล่นอยู่สาม tactic นะครับผมคือมันจะมี tactic สายฟ้านะครับผมอันนี้คือตัวนี้นะครับผม tactic สายฟ้ามันจะเพิ่มโอกาส ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการเจอ tactic สายฟ้ามากขึ้นนะครับผมปกติเราจะไม่ค่อยเจอพวก tactic สายฟ้าอะไรบ่อยๆใช่ไหมบางทีเราเข้าไปในห้องเนี่ยมันสุ่มเจอในแต่ละเหตุการณ์นะครับแล้วก็ เพิ่มโอกาสให้มันโดยการใส่ rune ตัวนี้เข้าไปยัด rune ตัวนี้เข้าไปว่าจะเจออะไรบ้างก็มันจะมีการเล่นผสมกันด้วยนะครับผมแต่ว่าผมที่ผมชอบเล่นอยู่สามธาตุเนี่ยคือมันจะมีธาตุแสงน้ำแข็งแล้วก็สายฟ้านะครับแล้วแต่ว่าคุณจะชอบเล่นธาตุอะไรแต่ละธาตุมันจะมีเอฟเฟกต์การโจมตีที่ไม่เหมือนกันแต่ผมชอบเล่นธาตุสายฟ้าธาตุแสงธาตุแสงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันตีแรงแล้วก็น้ำแข็งที่มีประโยชน์ในการแช่แข็งศัตรูนะครับผมแล้วก็สายฟ้ามันเล่นประมาณเชิง เอ โอ อี หน่อยๆครับผมคือสายฟ้าเนี่ยมันจะมีแบบอะไรออกมาป้องกันตัวเราได้ก็คือสายฟ้าวนรอบแล้วก็สายฟ้าผ่านลงมานะครับผมมันจะอยู่ที่ลูกผสมของเรานะครับเรื่อง tactic นะครับผมเรื่อง tactic นะ เรื่อง tactic นะครับผม คือเรื่อง tactic เนี่ยนะครับ อ่า tactic คือตัวนี้นะครับผม ผมจะไม่อธิบายเยอะนะ เพราะว่าแต่ละ tactic มันจะมีลูกเล่นสไตล์ที่ไม่เหมือนกันนะครับผม อ่า tactic ประเภทอะไรบ้างก็ดูนะครับผม อันนี้คือไม่น้ำแข็งแล้วก็สายฟ้านะครับผมพิษ อ่ารวมถึงตัวธาตุเงาหรือไอเนี่ยมืดสายมืดนะครับผมสายประมาณสายความมืดอ่าแล้วก็ธาตุแสงแล้วก็ blade blade มันจะเป็นอารมณ์สายดาบอ่า เราสามารถเล่นลูกผสมได้ครับ ก็มันจะดูที่ว่าลูกผสมอะไรเห็นไหมก็คือถ้าเป็น Lightning Spear ก็จะเป็นตัวนี้ครับผม นี่มันจะบอกไว้เลยว่าเราจะเล่นอะไรบ้างต้องอัพอะไรเป็นอันอย่างแรกนะครับผมมันก็จะบอกว่าเราอัพขั้นไหนเอาอะไรยังไงก็คือถึงจะได้ตัว tactic สีแดงนะครับผมอย่างเช่นเราจะเล่นตัวนี้ เราก็จะต้องไปเอา tactic ตัวนี้นะครับผมอะไรประมาณนี้ ก็สำหรับผมเนี่ยผมชอบเล่น tactic สายฟ้านะครับ tactic สายฟ้าเนี่ยถือที่สุดแล้วนะครับผมมันจะมีหลายแบบมากมีหลายรูปแบบมี Dash Thunder แล้วก็ตัวนี้ครับผม Lightning All ตัวนี้ก็คือตัวนี้ผมใช้งานบ่อยนะครับตัวนี้คือใช้งานบ่อยที่สุดแล้ว เพราะว่าปกติถ้าผมเล่นมันปุ๊บผมจะต้องอัพพวกเนี้ยมาหมดเลยก็คือซื้อมันมาหมดเลย ซื้อในรูปแบบที่แตกต่างกัน จากนั้นก็จะได้ตัวนี้มาใช้งานนะครับ แล้วก็มีการเล่นผสมกันอ่าอันเนี้ยมันเป็นของใหม่นะครับผมมันเป็น tactic ใหม่ อันนี้เราต้องอันนี้เราต้องเล่น tactic ธาตุไฟด้วยนะผมก็คือเล่นสอง tactic เราต้องเอา skill ตัวเนี้ยของสาย tactic ธาตุไฟมาเพื่อให้มันเกิดผลของไอ้ tactic ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเราต้องดูการผสมนะเราจะเอา skill อะไรต่างๆนานาเราต้องดูว่าเราจะจะเอาธาตุอะไรเป็นเป็นหลักนะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมอธิบายได้ไม่ถูกแต่เราจะต้องดูจากแผนตารางตรงนี้อ่ะตัวนี้ผมชอบใช้ tactic สีแดงนะครับผมมันจะต้องเล่นประเด็นกับอ่ามันต้องเล่นประเด็นอยู่สองตัวครับผมก็คือตัวนี้กับตัวนี้ครับผมอยู่สองตัวตัวนี้นะครับคือมันจะเล่นอยู่สองตัวก็คือ double double thunderbolt นะครับผมก็คือตัวนี้มันจะอยู่ในอ่า dash thunder ครับผมก็คือมันจะเป็นเหมือนกับเวลา dash ทุกครั้งมันจะมีฟ้าผ่าลงใส่ศัตรูนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้ หลังจากนั้นก็จะมาอัพตัวนี้นะครับผมแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับสองตัวนี้ หรือ อ่าถ้าเราเล่นถ้าเราเล่นสายมืดนะครับผมถ้าเราเล่นสายมืดแล้วใช้ Dash Thunder อย่างเงี้ยอ่ะเราก็จะได้เป็นตัวนี้มาครับผมซึ่งอันนี้ผมยังไม่เคยเล่นเพราะว่าผมไม่เคยเล่นเรื่องผสม อันเนี้ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเล่นผสมกับธาตุแสงนะครับผมก็ต้องเอาสองไอ spear Lightning มาใช้แล้วก็เพื่อให้เกิดผลเป็นอ่าตัวนี้ครับผม Lightning O นะครับผมก็ดูที่ลูกผสมของเราเล่นนะครับผมเรื่องการอธิบายเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันยากที่อธิบายนะครับผมเพราะรายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะแล้วมันเป็น mechanic เชิงลึกนะครับผมผมจะอธิบายเรื่องของ mechanic เชิงที่แบบง่ายๆ แล้วก็อันนี้คือสิ่งสำคัญนะ สิ่งสำคัญที่คนดูต้องรู้ไว้ อ่าตัวนี้ครับผม มันจะมีตัวหนึ่งที่ไปเขียนว่า Boss Rush นะครับผมก็คือ Play My Taste นะครับผมก็คือตัวเนี้ยมันจะมีแบบออนไลน์แล้วก็แบบ solo mode นะครับผมก็คือ ผมแนะนำนะไอการเล่นโหมดเนี้ยถ้าหาเพื่อนแบกได้ ถ้าคนเล่นในเฉพาะ พี ซี นะ หาเพื่อนแบกได้เราควรให้เพื่อนแบกนะครับผมหรือเล่นโซโล่ได้ก็เล่น เพราะว่าอันจริงมันน่าปวดหัวครับ ถามว่าทำไมมีความจำเป็นอะไรทำไมต้องเล่นนะครับผมความจำเป็นของมันจริงเนี่ย มันอยู่ที่ตัวนี้ครับผม อ่ะมันอยู่ที่ตัวของ skill ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปแป๊บหนึ่ง อ่ะตัวนี้อันนี้คือปรับระดับความยากของเกมนะครับผม อ่ะเราจะพาไปนะครับ ถามว่าความสำคัญอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะมันอยู่ตรงที่ถ้าเราเล่นตัวละครตัวใดตัวหนึ่งอ่ะเลือกอย่างเช่นเลือกอ่ะตัวนี้ มันจะมี skill พิเศษตัวหนึ่งครับผม ขอให้คุณมองทางซ้ายของจอไว้นะครับ หรือผมจะซูมเข้ามาให้ดูนะครับผม ก็คือมันจะมีบางครั้งนะครับผม skill ดั้งเดิมของตัวละครตัวนี้ อย่างเช่นของ โนเอวาบิเลียนใช่ไหม มันจะมี skill ที่ขึ้นเขียนว่า เอ็กซ์ ดี หรือ skill Extra นะครับผม หรือเป็น skill พิเศษ เราจะสามารถเปลี่ยน skill Extra ได้นะครับผม ก็คือตัวนี้เห็นไหม เราเปลี่ยนมันได้นะครับผม ตอนแรกถ้าเราใช้ตัวนี้มันจะมีเหมือนเป้าปืนออกมาโจมตีใช่ไหม แต่ skill Extra เนี้ยได้มันยังไงนะครับผม skill Extra พวกเนี้ยแต่ละตัวละครจะต้องปลดล็อกไม่เหมือนกันนะครับผมมันจะได้มาไม่เหมือนกันก็ต้องเอาตัวละครพวกเนี้ยไปเล่นใน
ノエル・バーミリオン。
boss rush ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับผมแล้วเราจะได้ skill Extra มา ซึ่งผมปลดล็อกของ
ラグナー・ザ・ブラッド・エッジ。
อ่าตัวแลกหน้ามาแลกหน้าเนี่ยคือถือว่าเอาจริงนะถือว่า
ノエル・バー投稿するなら今のうちです。
skill Extra มีประโยชน์มากครับ คือทุกครั้งมันจะลดเลือดเราไปเรื่อยๆ แต่เราต้องแข่งกับการที่เราต้องรีบโจมตีครับผมหรือทำ damage ฝ่ายตรงข้าม แล้วเราจะได้เลือดคืนประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ มันซึ่งเอาง่ายมันเด้งเลือดสูงครับผม แต่มันต้องเล่นประเด็นกับการที่เราต้องรีบโจมตีนะครับผมเพื่อให้เราได้เลือดคืน นี่คือ skill Extra ของตัวแลกหน้าครับผม อันนี้ถือว่ามีความจำเป็น จินซารากิก็เหมือนกัน แต่ผมชอบใช้ของดั้งเดิมมากกว่า ของดั้งเดิมมันจะโหดกว่าครับผม ผมจะมี skill Extra ของจินซารากิ จินซารากิเนี่ยมันจะมีเหมือนดาบน้ำแข็งออกมาปาดนะครับผม ถ้าเราเปลี่ยน skill Extra ของมัน อันนี้ถือว่ามีความจำเป็นนะครับ เหมือนกัน ต่อมาครับผม มันก็จะมีห้องอีกหลายห้องนะครับผม ก็ตรงเนี้ยถ้าคนที่คล่องอังกฤษหรือเข้าใจในเรื่องหน่อยๆ ก็มาดูตรงนี้ได้ครับผม มันเป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนของเนื้อเรื่องอะไรบางอย่าง ไม่รู้นะครับผม อันนี้ผมไม่สามารถตอบได้นะครับ ผมเข้าใจแค่ mechanic เริ่มต้นของมันเท่านั้น ผมบอกได้แค่ mechanic เริ่มต้นนะ ผมจะไม่สามารถบอกสอนเชิงลึกอะไรได้เท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะครับ แต่ผมเข้าใจด้วยจากการเล่นที่เล่นไปเรื่อยๆนี่แหละนะครับ ผมเล่นส่งๆไปเนี่ยก็เข้าใจแล้วก็อธิบายให้คนดูได้เข้าใจอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็อ่านได้แค่พื้นฐาน ต้องพูดงี้ว่าอ่านอังกฤษได้แค่พื้นฐานนะครับผมพอเข้าใจได้บ้างไม่เข้าใจบ้างแล้วแต่ อันนี้ก็จำเป็นนะครับผม อ่า ตัวเนี้ยเราจำเป็นต้องอัพให้ตัน ถ้าเราอัพตันเนี่ย Max เอช พี มันจะขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ซึ่งอันนี้มีความสำคัญมาก ถ้าตัวละครที่เลือดน้อยๆหน่อยเนี่ย มันจำเป็นต้องอัพครับผม มันต้องอัพอยู่แล้วล่ะ มันเป็นเรื่องปกตินะครับผม แล้วค่อยมาอัพ My Crystal ภายหลังนะครับผม แล้วก็มันก็จะมีโหมดท้าทายบอสอีกแบบหนึ่ง อย่างที่ผมบอกอะว่ามันจะอีกแบบเนี้ยคือมันเป็นแบบ challenge เฉยๆครับผมไว้ทำ challenge แต่ boss rush ถือว่าจำเป็นที่สุดครับผม ในการเล่น solo mode เราต้องพาตัวละครเนี่ยเล่นไปรอบหนึ่งก่อนถึงจะเล่นไอ้ boss rush ได้ แล้วแต่ว่า เราจะเอาตัวละครตัวนั้นอะ ไปเล่นอะไร อ่า ไปเล่นตัวอะไรไปเล่นนะครับผม อย่างเช่นเราพาแลกหน้าเล่นจะจบหนึ่งเกมใช่ไหม เราต้องเอาตัวละครที่จบหนึ่งเกมตัวนั้นอะมาเล่นในโหมดนี้ อย่างเช่นคุณอยากได้ skill ของแลกน่า skill extra ของแลกน่าใช่ไหม คุณต้องเอาตัวละครก่อนหน้านี้ที่คุณเล่นปั้นจนจนมันถึงด่านสุดท้ายอ่ะ จนไปสู้กับไอ้บอสตัวสุดท้ายได้ ทีเนี้ยคุณเอามามาเล่นในโหมดนี้ คุณต้องเลือกตัวละครตัวนั้นอ่ะที่เอาจบห้องนั้นอ่ะมาเล่นตรงนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังมีตัวละครที่ยังเล่นไม่ครบตัวนี้เล่นไปแล้วนะครับผมหรือตัวนี้ฮาคุเมนยังไม่ได้เล่น แล้วก็ฮาซาม่ายังไม่ได้เล่นนะครับผม ก็ตามนี้นะครับ ก็ skill extra ถือมีความจำเป็นเหมือนกันนะครับผมคริสตัลก็เหมือนกัน แล้วก็ต่างๆนานา tactic ก็ดูที่การหารการบวกของเรานะครับผมโอเค วันนี้จบการสอนแต่เพียงนี้ ถ้าเกิดอยากจะถามอะไรผมเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยสอบถามเพิ่มเติมมา เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ game นี้กับเพื่อนผมนะผมที่เก่งอังกฤษเนี่ยให้ช่วยอ่านเพิ่มเติมให้ แล้วผมจะมาบอกคุณดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม bye.
あなたにとって強くあることが優しさになるのなら、でもあなたにとってぶつからないことが一番難しい。